เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% จีนอนุมัติวัคซีน mRNA ของบริษัทสัญชาติจีนเป็นบริษัทแรก รัสเซียประกาศเพิ่มความร่วมมือพัฒนานวัตกรรมนิวเคลียร์ร่วมกับจีน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 23 มีนาคม 2023 นะครับพบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ.Eastspring ประเทศไทยนะครับก็สำหรับภาพรวมการลงทุนนะครับในคืนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะปั่นป่วนนะครับผมก็ตลาดเนี่ยเปิดด้วย การจับตานะครับตัวของการประชุมFOMC นะครับการประชุมนโยบายการเงินของทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับผมก็ ตลาดค่อนข้างจะเก็งกำไรแล้วก็คาดหวังในเชิงบวกนะครับผมในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ เป็นการคาดหวังว่าตัวของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับเขาน่าจะมีการลดโทนนะฮะตัวของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับหลังจากที่มีวิกฤตในกลุ่มของกลุ่มธนาคารนะครับผมก็ที่เราคุยกันมาในหลายๆวันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวของเรื่อง Silicon Valley Bank นะครับแล้วก็ตัวของ Credit Suisse นะครับสุดท้ายแล้วก็ตลาดอาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับผมก็ทำให้ตลาดเนี่ย จากที่เปิดตลาดนิ่งก่อนนะครับพอเฟดแถลงออกมาวันในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับว่าปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ตอนแรกตลาดก็ดีใจก่อนนะตอนแรก สัก 2-3 สัปดาห์ก่อนนี้ตลาดไปมองว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยถึง 0.5% นะเพราะนั้นออกมาจริงเนี่ยขึ้น 0.25% ก็ต่ำกว่าที่คิดไว้ก่อนหน้านี้แหละนะครับแต่ประเด็นก็คือพอขึ้นมาแล้วนะครับตลาดคาดหวังเยอะไปหน่อยตลาดคาดหวังว่าพอขึ้น 0.25% เนี่ยนะครับแล้วเฟดอาจจะเปลี่ยนโทนและจะบอกอาจจะพูดประมาณว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วหรือว่าจะลดดอกเบี้ยแล้วปรากฏว่าเฟดยังคงโทนทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงโทนว่าเฮ้ยเงินเฟ้อยังสูงอยู่นะแล้วก็อยากจะขึ้นดอกเบี้ยคงต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อนะเพื่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับแล้วก็เรื่องของระบบธนาคารเนี่ยนะสหรัฐค่อนข้างแข็งแรงนะก็เป็นเมสเซจที่ออกมาแล้วก็ทำให้ในส่วนของตลาดเนี่ยนะครับก็ปรับตัวลบลงไปในคืนที่ผ่านมานะครับก็ตัว S&P 500 นะครับปิดลบลงไปลบ 1.65% นะครับดาวโจนส์ลบ 1.64% แล้วก็ตัวของ NASDAQ ลบ 1.6% นะครับก็ ติดลบกันไปในคืนที่ผ่านมานะครับส่วนตัวของฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับตลาดฝั่งยุโรปปิดก่อนนะครับผมก็ฝั่งของยุโรปเนี่ยประมาณค่ำๆของเวลาไทยบ้านเราเนี่ยปิดไปแล้วนะแล้วก็ตัวของสหรัฐเนี่ยนะครับเรื่องของการประชุมนโยบายการเงินเนี่ยนะแถลงออกมาประมาณตี 2นะครับของเวลาบ้านเรายุโรปก็เลยค่อนข้างจะนิ่งนะฮะฝั่งนักลงทุนยุโรปก็จับตาการประชุมอยู่เช่นเดียวกันก็น่าจะมาเรียกกับตลาดในวันนี้นะครับตัว Stoxx 600เนี่ยก็ ปิดค่อนข้างจะแฟลตนะครับก็บวก 0.21% นะ CAC 40 ฝรั่งเศสบวก 0.26% แล้วก็ DAX ของเยอรมันเนี่ยบวก 0.14% นะครับ ฝั่งของตลาดเอเชียยังค่อนข้างจะเป็นในเชิงเก็งกำไรว่าเฟดยังน่า จะเปลี่ยนโทนดอกเบี้ยนะครับผมก็ยังปิดเป็นโทนเขียวนะครับผมก็ปิดก่อนแล้วก็คงจะมา react กับตลาดในเช้าวันนี้นะเช้าวันนี้ตลาดฝั่งเอเชียก็อาจจะไม่ค่อยสดใสมากนักนะครับเมื่อวานนี้นะฮะนิกเกอิ225ของญี่ปุ่นก็บวกไป 1.93% CSI 300 ของจีนเนี่ยบวกไป 0.43 ฮั่งเส็งบวก 1.73% นะเซ็นเซ็กบวก 0.24% นะครับ เซ็ตบ้านเราก็บวกเช่นกัน 0.5% นะครับตัวของเวียดนามบวก 0.78% ขณะที่อินโดหยุดนะครับผมเป็นวันหยุดทำการครับ ตัวของราคาทองคำนะครับบวกไป 1.62% นะฮะเมื่อคืนนี้แล้วก็ตัวของราคาน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะแฟลตนะครับบวกไป 0.57% นะฮะก็ตลาดก็มีความกังวลแล้วก็มาซื้อตัวของทองคำเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ตัวของพันธบัตรนะครับเมื่อคืนนี้พันธบัตรอายุ2ปีเนี่ยนะครับปรับตัวของอัตราผลตอบแทนเนี่ยลดลงนะครับ21 basis point ในขณะที่ตัวของ10ปีลบลง15 basis point นะครับก็ตัวของพันธบัตรราคาพันธบัตรเนี่ยลงนะฮะลงนะฮะเนื่องจากก็ตลาดจะเริ่มมองแล้วว่าตัวต่อให้เฟดเนี่ยนะครับผมยัง อยากจะขึ้นดอกเบี้ยต่อนะฮะแต่สุดท้ายแล้วมองระยะยาวหน่อยเช่น2ปี10ปีเนี่ยยังไงดอกเบี้ยก็ คงต้องลงแหละนะยังยืนยันว่าลงอยู่นะครับผมแต่สิ่งที่ ตัวของ ความเร็วแล้วกันนะความเร็วของการลดดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่คาดนะอย่างที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยตลาดหลายฝ่ายบางคนมองในแง่ดีมากว่าเฟดจะหยุดแล้วแล้วลงเลยนะครับผมก็ภาพนั้นอาจจะไม่ได้สดใสขนาดนั้นนะดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ลงเร็วขนาดนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วด้วยการความชะลอตรงเศรษฐกิจเนี่ยนะระยะกลางถึงยาวยังไงดอกเบี้ยก็จะ ลงมากกว่าเดิมนะครับผม ก็ถ้าไปดูตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้จะมีตัวของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของฝั่งอังกฤษประกาศออกมานะฮะก็ออกมาที่ 10.4% ก็มหาศาลมากนะก็สูงเยอะเยอะกว่าที่คาดการด้วยแล้วก็โอ้เงินเฟ้อบ้านเขาบ้านฝั่งของยุโรปฝั่งอังกฤษเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะสูงจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาที่ก่อกวนของยุโรปต่อเนื่องนะครับขณะที่ตัวเลขฝั่งอื่นทั่วโลกไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ค่อยมีตัวเลขประกาศออกมาก็จะเป็นตัวของFOMC นะครับธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะที่ประกาศตัวขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็ตอนนี้ดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะก็ขึ้นจาก 4.75% นะครับไปเป็นตัวของ 5% เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของดอกเบี้ยฝั่งของสหรัฐนะครับ ก็มาดูตัว topic นะครับหลักๆสำคัญที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับแน่นอนว่าเรื่องแรกก็จะเป็นตัวของเฟดนี่แหละนะครับผมก็ธนาคารกลางสหรัฐก็ปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ อย่างที่เล่าไปข้างต้นนะครับว่าจริงๆปรับขึ้น 0.25 ก็ถือว่าดีมากนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะก่อนสัก2สัปดาห์ก่อนหน้านี้ตลาดยังกังวลอยู่เลยว่าเฮ้ยเฟดเนี่ยนะฮะเขาอาจจะกลับมาขึ้นดอกเบี้ย 0.5% นะครับ ก็สุดท้ายลดลงมาเหลือ 0.25% จริงๆก็ถือว่าเป็นการชะลอลงมาแล้วนะครับจากเดิมที่จะไป 0.5 ตอนนี้ก็เหลือ 0.25 นะครับผมตัวของดอกเบี้ยนโยบายของเฟดตอนนี้กรอบก็จะขึ้นมาอยู่ที่5นะครับถึง 4.75% นะครับผมก็จะเป็นกรอบตัวของดอกเบี้ยก็มากรอบบนนะฮะกรอบบนมาแตะในส่วนของ 5% แล้วนะครับผมก็ สำหรับตัวของตลาดนะครับเมื่อคืนเราค่อนข้างผันผวนนะตอนแรกตอนที่เปิดถ้อยแถลงมาช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ยนะฮะตลาดก็บวกไปก่อนนะครับตลาดถือว่า ดอกเบี้ยขึ้น 0.25% ก็ดีแล้วนะครับผมค่อนข้างจะพอใจก่อนนะครับก่อนที่จะปรับตัวลดลงนะฮะในช่วงท้ายตลาดนะครับหลังจากที่คุณเจอโรม พาวเวลผู้ว่าตัวของธนาคารกลางสหรัฐออกมาแสดงมุมมองนะครับซึ่งก็สำหรับตัวของมุมมองที่ทางคุณโจโรม พาวเวลเนี่ยเขาแสดงออกมาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเป็นที่พอใจของตลาดสักเท่าไหร่นะครับผมก็หลักๆถ้าจะสรุปให้ฟังเนี่ยนะฮะก็ตัวของธนาคารกลางนะครับผมเขาพูดว่าตัวของ เรื่องของ วิกฤตที่เกิดขึ้นในฝั่งของกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับก็มองว่าตัวของระบบธนาคารของสหรัฐเนี่ยยังแข็งแรงนะครับแล้วก็ยืดหยุ่นมากเพียงพอนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วกระทบเนี่ยก็จะเป็นธนาคารขนาดเล็กอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พูด เล่าไปถึงว่าประชาชนนะฮะไม่ต้องกังวลนะยังไงตัวของรัฐบาลนะครับธนาคารกลางเนี่ยนะฮะก็จะดูแลความเสี่ยงให้นะครับดูแลเรื่องเงินฝากคนที่ปลอดภัยแน่ๆนะฮะสิ่งที่เฟดพูดคนที่ปลอดภัยแน่ๆคือตัวของผู้ฝากเงินนะครับอันนี้สบายใจได้นะฮะผมแต่ว่าก็ภาพรวมนะฮะภาพรวมของระบบเศรษฐกิจระบบการเงินของการธนาคารสหรัฐนี่ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ ก็ตัวของเฟดยังคงบอกว่าเรื่องของการลดงบดุลนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าการทำ QT เนี่ยนะฮะยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมว่าถ้าเห็นตัวของงบดุลช่วงนี้นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมาจากโปรแกรมพิเศษ ที่ปล่อยกู้ให้กับตัวของธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กนะครับตัวของเฟดภาพใหญ่ยัง ทำ QT อยู่นะไม่ได้พิมพ์เงินทำ QE นะอย่างที่หลายๆสำนักข่าวเนี่ยเข้าใจผิดกันนะครับไม่ได้ทำนะตัวของงบดุลเฟดเนี่ยมันคือภาพรวมของธนาคารกลางนะเพราะฉะนั้นก็กระเป๋าหนึ่งเนี่ยคือถอนออกทำ QT เหมือนเดิมอีกกระเป๋าหนึ่งคือไปปล่อยกู้พิเศษนะชั่วคราวให้กับธนาคารกลางธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กพอเน็ตออกมาแล้วเนี่ยงบดุลมันคือการรวมทุกอย่างนะครับผมรวมทุกอย่างแล้วอาจจะเห็นตัวงบดุลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแต่เพิ่มขึ้นมาจากเหตุผลที่มันคนละเรื่องกันนะเฟดก็ยังตอบย้ำว่าเอ้ยแยกกันดีๆนะคุณเป็นสำนักข่าวคุณอย่ามาพูดอะไรที่ทำให้ตลาดเนี่ยเข้าใจผิดนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับเฟดเขาก็ยังทิ้งว่าจริงๆตัวของเงินเฟ้อมันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็สูงนะครับกลับมาสูงอีกแล้วเพราะฉะนั้นเฟดเนี่ยยังจะทำทุกวิถีทางนะถ้าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยให้มากกว่าเดิมเนี่ยก็ต้องขึ้นนะครับเพื่อกดเงินเฟ้อให้ลงมาให้ได้นะครับนี่ก็เป็นเมสเสจที่ส่งออกมานะแล้วก็ทำให้ตัวของตลาดเนี่ยปิดลบลงไปก็ตลาดก็เป็นอันตีความว่าเฟดเนี่ยยังคงค่อนข้างจะ hawkish อยู่นะครับผมยังอาจจะเรียกได้ว่าปิดประตูนะครับในการที่จะมาเร่งลดดอกเบี้ยในช่วงนี้นะอาจจะปิดประตูนี้ไปนะครับยังไงดอกเบี้ยเนี่ยก็ ต่อให้ไม่ขึ้นเยอะก่อนเท่าก่อนหน้านี้แต่ก็คงไม่ได้ลงเร็วๆนี้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ตลาดตีความมานะครับอย่างไรก็ตามจริงเฟดเนี่ยนะฮะก็เขาก็ดอกจันไว้ให้ว่าจริงๆถ้าเกิดเรื่องของตัวของธนาคารนะครับขนาดกลางขนาดเล็กที่มันมีปัญหาแล้วมันปัญหามันใหญ่ขึ้นเนี่ยเฟดก็ คิดพิจารณาเหมือนกันนะว่าอาจจะโฮดอกเบี้ยหรือว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยต่อก็เป็นไปได้นะแต่เขาดอกจันว่าถ้านะกลุ่มธนาคารมีปัญหาจริงๆซึ่งตอนนี้เขาเชื่อว่าไม่มีนะครับผมเขาคิดว่าตัวของธนาคารยังภาคธนาคารยังคงแข็งแกร่งนะครับก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับที่เฟดเล่าให้ฟังมาสุดท้ายเขาก็ประกาศในตัวของ dot plot นะครับ dot plot เนี่ยจะเป็นตัวคาดการณ์นะครับอัตราดอกเบี้ยที่คณะกรรมการเฟดเนี่ยนะฮะเขาคาดการณ์เอาไว้นะครับก็ dot plot ประจำปี 23 ข่าวดีคือยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมไม่ได้ ตัวของคณะกรรมการยังไม่ได้มีความเห็นว่าดอกเบี้ยของปีนี้ปี 23 เนี่ยนะฮะจะต้องขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับผมก็ตัวของ dot plot ใน forecast ออกมานะอยู่ที่ดอกเบี้ยปิดปี 23 นี้อยู่ที่ 5.1% ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็น 4.75 ถึง 5 แล้วนะครับ 5.1 เนี่ยมันก็เหมือนขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะให้ไปเป็นช่วง 5 ถึง 5.25% นะก็เฉลี่ยออกมาเป็น 5.1% นะก็เหมือนขึ้นดอกเบี้ย 0.25% อีกแค่ครั้งเดียวอันนี้คือสิ่งที่อันนี้คือเป็นข่าวดีอันนี้เป็นข่าวดีเล็กๆนะที่ธนาคารกลางไม่ได้มองว่าดอกเบี้ยจะต้องขึ้นไปมากกว่าเดิมนะครับผมก็สิ่งนี้อาจจะไม่ดีมากคือตัวของดอกเบี้ยนะครับปีหน้าปี 24 เนี่ยนะขยับขึ้นนิดนึงนะปี 24 เนี่ย จาก dot plot รอบที่แล้วเนี่ย 4.1 นะก็กลายมาเป็น 4.3% นะครับผมก็ปีหน้า 24 เนี่ยจะลดดอกเบี้ยลงไปอยู่ที่ 4.3% นะครับก็ลดน้อยกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นภาพของ dot plot นะครับผมเมื่อคืนที่ผ่านมานะ นี่ไปต่อกันที่ข่าวถัดไปนะครับตัวของตัวรัสเซียนะครับผมก็กับจีนเนี่ยนะยังประชุมกันต่อเป็นวันที่3นะครับสุดท้ายก็มีเพิ่มเติมมานิดนึงนะครับตัวของรัสเซียกับจีนเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มความสัมพันธ์นะครับจะกระชับความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาในส่วนของนวัตกรรมนิวเคลียร์นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้กล่าวนะว่าเป็นอาวุธหรือว่าเป็นโรงงานหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้านะก็จะกระชับความสัมพันธ์นะแล้วก็พัฒนาตัวของนวัตกรรมนิวเคลียร์มากขึ้นนะครับผมก็ยังไม่ได้บอกว่าจะลงรายละเอียดนะว่าจะพัฒนาไปในแง่ไหนนะแต่ที่แน่ๆสหรัฐน่าจะไม่ชอบแหละสหรัฐไม่ค่อยอยากให้ ใครพัฒนานิวเคลียร์อะไรเท่าไหร่นะครับ ข่าวถัดไปนะครับผมก็จะมีตัวของ CEO TikTok นะครับผมก็เขามีร่างนะครับแถลงออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงปลายสัปดาห์นี้เนี่ย CEO ของ TikTok เนี่ยจะเข้าไปนะครับผมตัวคุยกับทางสภานะครับของฝั่งของสหรัฐนะครับหลังจากที่สภาสหรัฐเนี่ยนะครับโจมตีว่าเฮ้ย TikTok เนี่ยนะฮะทำให้คนติดนะครับแล้วก็ทำให้เยาวชนเนี่ยนะครับติดการแล้วก็ส่งผล ส่งให้มีพฤติกรรมที่ไม่ดีกับต่อเยาวชนนะรวมไปถึงอาจจะมีการเก็บข้อมูลนะของประชาชนสหรัฐไปส่งให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับก็เดี๋ยว CEO TikTok เนี่ยจะเข้าคุยกับสภาปลายสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าเขามีร่างตัวของ ตัวเนื้อหาที่จะไปคุยกับสภาออกมาแล้วนะครับผมก็บูมเบิร์กไปรวบรวมมาก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยนะครับผมก็ ตัวของ TikTok เนี่ยนะก็จะเข้าไปพูดจะเข้าไปยืนยันกับทางสภาว่าตัวของTikTok ในสหรัฐเนี่ยมันแยกออกจากจีนนะแล้ว TikTok ในสหรัฐเนี่ยข้อมูลอยู่ในสหรัฐนะครับไม่ได้เหมือน TikTok ในจีนที่ส่งให้ที่ถ้าพรรคคอมมิวนิสต์ขอมาก็ต้องให้นะฮะของสหรัฐเนี่ยขอมาก็ไม่ให้นะถือว่าเป็นที่เป็นคนแยกออกจากกันนะครับผมแล้วก็ทาง CEO เนี่ยเขาเตรียมจะไปพูดว่า TikTok เนี่ยปลอดภัยอันดับต้นๆนะเมื่อเทียบกับแอปจีนอื่นๆในสหรัฐนะครับผมนั่นก็เป็นอันหนึ่งที่เดี๋ยวเราดูกันว่าตัวของสหรัฐเนี่ยนะฮะจะมีท่าทีอย่างไรนะครับผมแล้วก็ตัวของ TikTok เนี่ยจะต้องโดนมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ในฝั่งของสหรัฐนะครับผม ก็เรื่องสุดท้ายของวันนี้คงเป็นตัวของ First Republic Bank นะครับผมก็เป็นธนาคารขนาดเล็กอันหนึ่งที่ดูท่าทางไม่ค่อยจะดีเหมือนกันนะเกิดเหมือนจะเกิด bank run แล้วจะเกิดปัญหาตามจากตัว Silicon Valley Bank ออกมานะครับปรากฏว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะฮะก็พูดคุยแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นอีกตัวนี้เขาน่าจะดูแล้วมีปัญหาแล้วก็อาจจะเข้าไปช่วยนะครับโดยที่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะว่าจะช่วยในรูปแบบไหนนะครับแต่ก็น่าจะเป็นเข้าไปแทรกแซงเข้าไปช่วยเพื่อเรียกความมั่นใจแหละนะครับเพื่อไม่ให้ตัว First Republic Bank เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ยังมี2แง่2ง่ามอยู่ก็คืออาจจะมีทางหนึ่งก็คือธนาคารใหญ่นะครับที่เขาสปอนเซอร์อยู่เนี่ยอย่างตัวของ JP Morgan ก็อาจจะเอาเงินเข้ามาใส่หรือFirst Republic อาจจะต้องเพิ่มทุนนะครับขายหุ้นออกมานะครับซึ่งว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ยรัฐบาลบอกอ่ะเคสนี้อาจจะเข้ามาดูแลแล้วนะครับอาจจะเป็นอีกข่าวดีหนึ่งนะที่ต่อให้ธนาคารกลางสหรัฐนะเขาจะบอกดอกเบี้ยขึ้นต่อนะไม่ได้กังวลอะไรแต่ว่า action จริงๆเนี่ยธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กพอมีปัญหาปั๊บก็ยังมีข่าวมาอยู่ว่าธนาคารตัวของรัฐบาลสหรัฐนะก็ยังคงช่วยยังคงดูแลอยู่นะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีกับกลุ่มของธนาคารนะครับ ก็สำหรับข่าววันนี้นะครับก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของคำแนะนำเราก็ยังยืนยันคำแนะนำเหมือนเมื่อวานนะถึงแม้ว่าตัวของการประชุม FOMC เนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างจะผิดหวังไปหน่อยนะครับผมแต่คำว่าผิดหวังที่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ตลาดหวังไว้มากๆว่าเฟดจะเปลี่ยนโทนเลยลดดอกเบี้ยเลยเนี่ยผิดหวังนะครับแต่ถ้าถามว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นนะเท่ากับ2อาทิตย์ก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมี ตัวของ Silicon Valley Bank เนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะดอกเบี้ยขึ้นน้อยกว่าที่ตอนแรกที่กังวลกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะนั้นในมุมมองของทีมกลยุทธ์เราก็มองว่าจริงๆถือว่าไม่ได้แย่นะตัวของเฟดที่ออกมาขึ้นดอกเบี้ย 0.25 นะครับโทนออกมา hawkish เหมือนเรียกว่าโทนเหมือนเดิมแล้วกันเหมือนก่อนที่จะมีวิกฤตสถานการณ์เรื่องของแบงก์นะครับผมนั้นครั้งนั้นเรายังยืนว่าตัวของพวกหุ้นพวกกลุ่มเติบโตกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะครับผมก็ยังเป็นภาพที่สามารถสะสมได้เพียงแต่ ภาพที่ออกมาเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดค่อนข้างจะ sideway แล้วก็ผันผวนนะครับก็เป็นลักษณะของการทยอยการสะสมนะครับกองทุนพวกเติบโตที่เราแนะนำอยู่ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีอย่างในตัวของพวกหุ้นเติบโตทั่วโลกอย่าง TMB ES GCG นะครับกับตัวหุ้นเทคโนโลยีที่อยู่ในสหรัฐอย่าง ES G US Tech นะครับก็เป็นอีก2กองที่เราแนะนำที่ทยอยสะสมนะครับในช่วงนี้ได้ครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับผมและทีมงานคงขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ